สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะ Mᴇᴛᴀsᴜ เอ็ม เอส นะครับ กันกับในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้เล่นในคอมมานานแสนนานแล้วนะฮะ ก็เพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นได้สักพักนี่นะครับ ก็วันนี้ก็มีตัวเดียวก็คือ Trapper นี่แหละ ผมจะมาเล่นให้ทุกคนนะฮะได้รับชมกันนะฮะ เป็นยังไงไปดูกันเลยนะฮะ อ่า อ่าก็มาพบกันแล้วนะครับ กับในด่าน Suffocation Pit นะฮะ มาดูกันเลยนะฮะ ผมจะฆ่าได้กี่คนในเกมนี้ อ่านะครับ เริ่มเลยนะฮะ เดินดูก่อน เดินเช็คก่อน ก็ผมจะหาที่วางกับดักก่อนนะฮะ เพราะว่า Trapper ต้นต้นเกมนะ จริงๆก็ทุกตัวแหละ เอ่อ มันก็ต้องหาคนใช่ไหม แต่เราจะไม่ใช้เวลานี้ให้ เอ่อ สูญเปล่านะฮะ อ่า เริ่มเลย ผมจะมาวางกับดักตรงนี้ก่อน เผื่อ ก็คือ Trapper น่ะ จะต้องวางตรงจุดที่คิดว่าคนจะเดินมานะฮะ ผมก็คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเดินมาแน่ๆ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เอาไว้จุกฆาตกรนั่นเองนะฮะ ทั้งในโทรศัพท์หรือใน เอ่อ คอมก็เล่นกันเหมือนกันเลยนะ Trapper จริงๆก็ทุกตัวนั่นแหละ เออ ก็ผมก็ตอนนี้ก็เดินหากัน อ้าว เจอหนึ่งคน บอทหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเขาเดินแปลกๆนะฮะ เดินติดติด ติดอีก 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 อ่า หนึ่งคนนะฮะ ตรงนู้นมีระเบิด โอเค หยิบมันขึ้นมานะฮะ ต่อไปก็ไปแขวนเลย อืม มีเสียงตรงนู้นอีก หยิบแท็บก่อนนะฮะ โอเค มีคนสอง อุ้ย ลุง ลุงบิว เฮีย ลุงบิว ลุงบิวครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห รู้สึก รู้สึกจะเล่นเป็นนะฮะ ส่องไฟเป็นด้วย เซิร์ฟเวอร์ เอ่อ ในโทรศัพท์นี่ผมยังไม่ลองเลยนะเนี่ย เอาลุง ลุง หนึ่งดอก เอาเดินติด ติด ติด อ้าว ลุง ลุง ลุงทำอะไรครับ ผมอะเมื่อกี้ผมก็รอแล้วนะว่าให้ลุงก็ไอเนี้ย แต่ว่าลุงก็ช้า เออ ยัดไม้กันไปครับ ไปเลย ผมเอา perk ที่ เอ่อ อุ้มแล้วมันจะทำให้ เอ่อ ไม่เดิน slow เหมือนกับปกตินะฮะ ก็เลยไม่เดินเร็ว อ่า ก็ตอนนี้ก็เพิ่งถึงเลเวลนิดหน่อยอยู่แล้ว แน่จำไม่จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ อ่า วาง trap กันไปก่อนนะฮะ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนมากระโดดนะ ตอนจุกอะ ไปกันเลย เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องนะฮะตอนนี้ มาดูกันว่าเจอคนหรือเปล่า อ้าว อ้าว ดึงหลังทีครับ รออะไรล่ะ เห็นแล้วไม่ไปนะฮะ คนนี้ ดึงหลังได้แต้มมากกว่าตีธรรมดานะฮะ ทุก ทุกคนนะฮะ โอ้โห โอเค สองคนในเวลาสั้น ไปเลย หาคนต่อไปฮะ ตรงนี้มีเครื่องที่ยังไม่ทุบนะ ผมว่าในโทรศัพท์นี่มันดีมาก บอกด้วยว่าเครื่องไหนมันดังอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่า หยิบแท็บนะฮะ เดินไปเลย เช็คเลย ตรงนี้วางหนึ่ง วางหนึ่งอันนะฮะ เป็นจุดที่เขาน่าจะจู้นะฮะ โอเค ช่วยกันแล้วนะฮะตอนนี้ อ้าว อีกคนเดินเป็นบอทเมื่อกี้นะฮะ เราก็หยิบมันขึ้นมานะฮะ อีกคนปล่อยเขาไปก่อนนะฮะ อ่ะแขวนเลย ไป หาก่อน เมื่อกี้ลุงบิวหรือเปล่า โอเค แถวนี้มีหรือเปล่า แต่จริงนะผมว่าเอฟเฟกต์อ่ะมันแปลกๆอ่ะ คือผมเห็นอ่ะ ที่พื้นอ่ะมันมันดูสว่างไปฮะ คือบางทีก็สับสนกับไอ้ที่เป็นรอยเท้าเหมือนกัน อ้าว อ้าวหนึ่งดอกนะฮะตอนนี้ เขาวิ่งไปแล้วนะฮะ วิ่งไปแล้วนะฮะ ช่วยไหม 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 อ้าว ช่วยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าฆ่าเพื่อนนะฮะ อ่า เทรดไปหนึ่งครั้ง แต่ก็ไม่เรียกว่าการเทรดหรอก เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เล่นต่ออยู่ดีอ่ะ โอ้โห อาจจะมีเสียงรถนิดหน่อยนะฮะ ผมบ้านผมติดถนนใหญ่ก็เลยมีเสียงนิดนึง โอเค แขวนคนนี้ก่อนเลยนะ แขวนไป กระตุกนิดนึง กระตุกหรือเปล่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้บั๊กเหรอ มา ไม่มีคนนะ คือเราเอา perk นี้มานะ เราเดินได้เลย คือมันไม่ได้หลุดยากขึ้นหรอก แต่ทำให้เราเดินเดินได้ไกลมาก ลากเขาได้ไกลมากขึ้นนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลากเขาไม่ถึงเลย โอเค ตอนนี้นะฮะ ตายหนึ่ง โดนแขวนหนึ่ง แล้วก็เจ็บหนึ่ง กับอีกคนหนึ่งที่ยังไม่เป็นอะไรนะฮะ มาดูกับดักตอนแรกของเรานะฮะ ไม่มีใครจัดการอะไรมันเลย ไม่มีใครเหยียบอะไรเลยนะฮะ ดูท่าเขาจะไม่เล่นตรงนี้เลย โอเค เราพังก่อน เครื่องเรียบร้อย ให้ต่อครับ เดินหานะ ตอนนี้เดินหา เดินหา อือหือ ตรงนี้ก็ไม่มีคนมาช่วยนะ อีกสองคนที่เหลือเนี่ย เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย อ้าว ตรงนั้นเสร็จอีกเครื่องนะฮะ เดินตามเครื่องเลย เออ อ๋อ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะตรงนี้ ทำไมตู้มันถึง อ้าว ทำไมตู้มันถึงเนี่ย ตู้มันถึงบอกด้วยว่ามีเสียงอะ คือในคอม มัน มันไม่ขึ้นนะ ก็ดีนะสำหรับฆาตกรนะ แต่ก็ไม่ดีเลยสำหรับเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าแอบอัดหน้าขนาดนี้ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงก็มีสิทธิ์ไม่รู้นะเมื่อกี้ เพราะว่ามันมีมุมมองที่บังอยู่ นั่นแหละ แล้วอีกคนอยู่ไหนครับเนี่ย อื้อหือ ผมเฝ้าเลยนะ ตอนเนี้ย สองทางนะ จะเก็บสี่นะฮะ ตอนนี้ อ้าว ช่วยแล้วนะ ตอนนี้ ไปแล้ว อ้าว คนนี้ผิดทางหรือเปล่าลูก ตีแถวนี้ Borrowed Time นะฮะ ลุงบิวมาช่วยแน่ๆเลย ก็คนเดียวแหละ <laughs> ใครจะมาช่วยอีก เราแขวนคนนี้ก่อนเลยไหม เออ แขวนก่อนเลย อีกคนก็เขาจะช่วยกันทันไหมเนี่ย ถ้าเขาช่วยเราก็ได้เล่นต่ออีกนิดนึงนะ ก็ดี แต้มเพิ่มอ่ะ อ้าวเขาช่วยกันนะ เราเดินเลย เดินต่อเลย คนนี้ตายแล้ว อืม ตรงนี้ก็ผมก็งงเลยนะ เอาไงต่อดีอะ มีคนซ่อมหรือเปล่า ไม่มี หาครับหาตอนนี้มีเดอะไวท์หรือเปล่าเดอะไวท์กับลุงบิวอะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีใครมาจัดการอีกอะไรสักอย่างสักรอบนึงเลยนะไม่มีใครมาเดิมไม่มีใครมาปลดหรือเปล่า โอ้โหไม่เจอเลยฮะท่านผู้ชมตรงนี้ก็ ไว้อย่างนี้แหละ เปิดตู้ดูก่อนไม่มีนะฮะ โอ้โห เปิดดูเลย คือตอนนี้ผมคิดว่านะ มันมันไม่น่าจะซ่อมอ่ะคนปกติเขาไม่ซ่อม อ้าว ทำไมมีการแจ้งเตือนฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ ตรงนี้ก็มีเครื่องนะ อ่าเขาปลดตะขออ๋อ หรือเปล่าเขาปลดตะขอไหมเมื่อกี้ อืม ไม่มีนะ เขาไปไหนเนี่ย เดินดูก่อนเดินดูไปก่อนนะอ้าวไม่เนียนนะเพื่อน ลุงบิว หนึ่งทีไม่โดนครับผม ไปไหนละเอาหายชิบหายหายเอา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  เอาเว้ยโดนแล้วหนึ่งทีนะฮะตอนนี้ เหลือคนเดียวนะฮะตอนนี้ โอ้ยระเบิดเลย ตอนนี้นะผมคิดว่านะผมว่าผมเอาคนนู้นดีกว่า คือ ถึงจะชั่งใจอยู่นะว่าลุงบิวมีลุกเองหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น perk ประจำตัวเขานะ แต่ว่า เอออยู่ในตู้หรือเปล่า ทิศทางเดียวกับตรงนี้ไม่มีไม่มีไปเครื่องเลยดีกว่า คือลุงบิวอะมี perk ประจำตัวคือลุกเองใช่ไหมนั่นแหละผมคิดว่า ไม่น่ามีอะแต่ว่าก็เลยเดินมาเลย เขาอยู่ไหนเนี่ย หายอ้าวนี่ไงเจอแล้ว รู้สึกว่าเขาน่าจะไปช่วยลุงบิวนะ ทิศทางเขาแล้วเนี่ย แต่คิดว่าความเร็วของเซเวอร์จะสู้ฆาตกรได้นะไม่มีทางครับผม โดดเลยเอาเอาอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหย ทำไมเขาไม่โดดเอ้ยผมติดหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ แขวนไปสามคนนะฮะตามระเบียบตอนนี้ ตายนะฮะโอเคไปหาลุงบิวเลย ก็ถ้าเป็นในคอมนี่น่าจะหายากนิดหนึ่งอะตอนเนี้ยแต่ในโทรศัพท์มันมี อ่ามันมีเสียงบอกนะมันไม่ใช่เสียงหรอกมันเป็นเหมือนทิศทางบอกว่าตรงนี้มีเสียงนะ โอเคเราลากเลยนะ ลากเลยนะฮะเราควรจะให้เขาตายตรงเอ่อชั้นใต้ดินนะฮะเพราะว่า เรามี perk ที่เอาไว้ลากเขาลงไปใต้ดินได้เลยนะฮะ โอเคนะฮะเก็บสี่อีสปอร์ตนะฮะเกมหนึ่งนะฮะ ผ่านไป ก็นะผมว่าเกมนี้มันเร็วไปอ่ะท่านผู้ชม ผมว่าเอ่อไปต่อในเกมเลยไหม อืมโอเคนะผมต่อเกมเลยนะ เอาแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะมาพบกันในเกมที่สองกันเลยนะครับตอนนี้นะฮะอยู่ในเอ่อ map Thompson House นะครับอ่า มาวางกันเลยนะฮะกับดักตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนมาเหยียบแน่ๆเลยนะฮะ อ่าตอนแรกเลยอย่างอย่างอย่างที่บอกครับเราจะมา เอ่อวางกับดักกันก่อนนะตอน Trapper ต้นเกมอ่ะเพราะว่ากลางเกมอ่ะเราไม่มีเวลาวางกับดักแล้ว ตรงนี้เหมือนกันอ่ะไม่วางอีก วางเลยวางเลยเออ นะกลางเกมมันจะไม่มีคน มันจะไม่มีเวลามาวางกับดักกันแล้วนะเพราะว่าเราจะต้องไปไล่คนนะครับ โอเคเก็บมาอีกอันหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้มีคนนะฮะโอเค วางตรงนี้ไปก่อนเลยกันจุกกันจุก คนที่จุกเป็นนะผมว่า น่าจะเหมือนในคอมแหละ อ้าวตรงนี้หนึ่งคนนะฮะ เมื่อกี้ไม่เห็นนะโอ้โหเสื้อดำขนาดนี้ โอ้โห มาเลยไล่ต่อไล่ต่อเอาเขาปีมายับยับเลยครับท่านผู้ชมโอ้ยติดอะไรเนี่ย ไปอีกไปอีกไม่เปนะฮะไล่กันต่อไปนะฮะอ้าวช้าครับช้าช้ามีการยืนรอล้มไม้นะฮะผมไม่ทันนะผมยัดไม้นะโอ้โห ไปไหนละชิบหายแล้วไปไหนวะโอเคเอานี่ไงเจอละเจอละ โอเคไปแขวนเลยนะฮะ ผมก็ perk เซตเดิมนะฮะแต่ว่าเพิ่มเติมคือเอ่อ level up แล้วได้ perk มาเพิ่มก็ใส่ไป โอเคแขวนเลย perk นี้ perk สีม่วงอ่ะก็ทำให้เราเดินไวขึ้นนะตอนตอนถือคนอ่ะปกติมันจะแบบช้าๆแล้วก็ เอ่อเวลาคนมันดิ้นอ่ะเราจะแบบตัวตัวเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยอ้าวตรงนี้เสร็จแล้วเหรอ แสดงว่าตรงนี้น่าจะมีคนนะตอนที่เรามาเนี่ยเออ เขาน่าจะปั่นจนเสร็จเลยโอเคเราก็เอาแท็บไปเดินไป เดินไปหาที่วางแท็บก่อน ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน อ๋อเมื่อกี้ผมพูดเรียงวะที่ว่าบอกว่าคือในคอมอ่ะคนจุกเป็นอ่ะเขาจะจุกเรียบแมปเอ้ยเรียบเรียบสิ่งปลูกสร้างนะฮะเออนั่นแหละผมก็กันไว้ก่อนนะ ตรงนี้ดูก่อนมีเปล่า เครื่องนู้นดีไหมเครื่องนี้ดีกว่าใกล้ดี อ่าตรงนี้มีฮะมีคนปั่นนะฮะ เป็นใครครับเป็นใคร อ่าทางอ้าวเดี๋ยวไว้นะฮะอ้าวไม่โดนนะฮะหนึ่งครั้ง อ่าสองครั้งโดนไปแล้วนะ โอเค เขาไปไหนเนี่ย โอ้ยเขาโพดตีหน้านะฮะตอนนี้ มองเกือบไม่ทัน โอเคเขาเลี้ยวขวามา ไม้ใช้ไปแล้วเพื่อนตรงเนี้ย ติดอีกอ้าวอ้าวตัวพลิกไปเลย โอเคตรงนู้นเขาช่วยกันแล้วเนาะ เราเอาไปแขวนต่อเลย ยาวๆไปฮะที่เดิมเลย เดินอ้อมมาสักนิดนะฮะ เผื่อมีคนมาไอ้ เอ่อ ตรงเนี้ย เผื่อมีคนมา เอาไม้ฟาดหน้าเรา แล้วก็เอากับดักไปนะฮะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้สักนิดนึง เพราะว่าอาจจะมีคน มาตอนเขามาช่วยตอนเขาตอนเขากำลังแขวนอยู่นะ อะไรเนี่ย ปากผมเป็นอะไรเนี่ย เออ นั่นแหละ คิดคำพูดเริ่มไม่ทันนะท่านผู้ชมนะฮะ เล่นไปด้วยเนี่ย เราพังเครื่องก่อน เอาเขาช่วยกันแล้วเนาะ เอาไงต่อฮะ เดินไปเลยนะฮะ อ๋อ มีคนดิสแท็บนะฮะ ตรงนี้หนึ่งครั้งนะฮะ อ่า นี่ไง หัวฟ้านี่ไง แล้วไล่เลยนะ เขาพังแท็บไปแล้วเขาก็สบายเลยเนาะ คนนี้นี่ไง เห็นไหม ผมบอกแล้ว เขาจะเดิน เดินอ้อม เนี่ย อ๋อ นี่ไง เขาจะเดินเลียบไปตามสิ่งปลูกสร้างนะ เรียกว่าเลียบไปตาม อ็อบเจกต์ ต่างๆของแมป เขาเล่นเป็นนะคนนี้เนี่ย ดูท่าน่าจะเล่นเป็น แต่เขาวิ่งอะไรของเขาเนี่ย ผมก็ใช้ เอ่อ เอ่อ แนวตรงไปเลย เขาวิ่งอ้อมเนี่ย มาจูกันบ้าน บ้านฟ้ากันต่อ อ้าว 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 โอ้ย อะไรครับเนี่ย คงลำบากมาก นี่ถ้าต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะ เอาได้หาดไปหนึ่งทีนะฮะตอนนี้ เขาไม่วางไม้ด้วยนะฮะตอนนี้ เขาจะโดนไหม ไม่โดนนะฮะ หลอก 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 มีหลอก เรามีดึงหลังนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ดึง ไม่ใช่มีหรอก เออ เราดึงหลังทันนะ เราก็แขวนต่อเลย โอเค แขวนต่อ ปึ้ง รู้สึกคนนี้ต้องต้องเอาไว้ตายก่อนเนาะ เขาเล่นเป็น ตรงนี้ไม่มีใต้ดินด้วย อื้อหือ อ่ะ เก็บแท็บมา ไป วางกันตรงนี้เลย เดี๋ยวมีคนมาจุกนะฮะ เดิน เดินหา เดินหาต่อไปนะ เดินหาตามเครื่องต่อเลย ตรงนี้มีโทเทมด้วย เครื่องนี้น่าจะมีคนหรือเปล่า เออ มีคน เดอะไวท์ในอีกแล้วเหรอ รู้สึกเขาไม่ค่อยดูนะ เดอะไวท์คนนี้ พังเครื่องก่อน เฮ้ย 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 อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เราทิ้งเดอะไวท์ไว้ก่อนนะ เรามาไล่เม็กโทมัสก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ น่าจะไปช่วยนะ แต่ไม่ทันหรอก วิ่งขนาดนี้แล้วเจอฆาตกรไม่ควรวิ่งไปช่วยนะฮะตอนนี้ โอเค สีเครื่องแล้วเนาะ เราก็แขวนต่อเลย เม็กเขาเล่นแปลกๆนะผมว่า อะไรของเขาเนี่ย เราเดินหาก่อน เรามีคนนะฮะ อ้าว เขาโดนช่วยแล้วนี่ อ้าว นี่ไง เขาทำอะไรครับ เขาทำอะไร เขาจุกนะฮะ เขาจุกต่อนะ คนนี้เล่นเป็นนะ อย่า เราเล่นไปเนี่ย เอา ลั่นนี่ครับท่านผู้ชม เรา เราไม่พังไม้นะ เรารู้ว่าเขาจะมาช่วยนะ หรือเปล่า อ้าว สัตว์ <laughs> ชิบหาย อ้าว มีการยืนรอนะ เราพังไม้ไปเลย โอเค เราเดินตามต่อเลย เขาทำอะไรต่อ เขาวิ่งฉีกมาทางซ้ายนะฮะ ตอนนี้ เขาช่วยนะ โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย เม็ก เม็กไม่วิ่งจริงเหรอ อ่า ล้มไปดิ อะไรครับเนี่ย โอ้โห สงสารหัวฟ้าจังเขาช่วยไปแล้วเนี่ย แล้วไอ้อ๋อโอเคยืนละ <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าเดี๋ยวไว้ไม่มีคนช่วยจริงๆอ่ะโอเคแขวนต่อเลยเนาะ เราไปแขวนแขวนไหนดีโอเคตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นโอเคใกล้ใกล้ แขวนเลยแขวนเลย เอาเอาติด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  อะไรครับเนี่ย โอเคแขวนไปแล้วนะ เราเดินต่อ เราจะไม่เฝ้านะฮะ โอเค เดินดูเครื่องก่อนตรงนี้เผื่อมีคน ตรงนี้เนี่ยผมเกลียดมากเลยอันนี้ตรงตรงสีที่พื้นอะสีแบบ สี สีแบบมันฉุดฉาดไปอะผมว่านี่ไงเห็นไหม <laughs> มันแปลกๆอะเออ เรามาเฝ้าแม็กก่อนเผื่อมีคนมาช่วยอ้าวอ้าวอ้าวมีคนติดกับดักไปหนึ่งคนนะฮะ หยิบเลย <laughs> นี่ไงผมบอกแล้วจะมีคนมา จริงๆเกมนี้แล้วมันก็ไม่มีนะ <laughs> แต่บอกเลยติดทีบอกเลยนะฮะ มาเลย อ้าวอ้าวไปแล้ว <laughs> ตอนแรกนึกว่ามีคนมาช่วยเนาะหยิบแท็บ หยิบสิ อ๋อมีแท็บในมือแล้วมันมันขึ้นไม่ได้โอเคเรา ไล่ต่อเลย เราเดินหาเลยนะตอนเนี้ย อ่ะเราวางตรงนี้ก่อน มันมืดๆทึบๆอย่างเงี้ยเผื่อเผื่อไอ้หัวฟ้ามันจะมาจูบตรงนี้ อืม มีคนมาช่วยป่ะเนี่ยไม่มีนะ เราเดินเช็คเครื่องไปเลยตอนเนี้ย ตรงนี้เครื่องนี้พังอยู่ไม่มีใครมาซ่อมเนาะ ผมว่าน่าอยู่เครื่องหลังข้างหลังผมฝั่งนู้นแน่เลยแต่ผมผมเช็คตรงไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเผื่อมีคนมาปั่นอยู่ เพราะยังไงก็ถึงเครื่องนู้นเสร็จก็ดีเหมือนดีสำหรับผมเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ต้องเดินไกลไง อีกตั้งสามเครื่อง ผมเดินเช็คเครื่องแถวนี้ไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่มีผมค่อยไปเครื่องนู้นอะ ตรงนี้ไม่มีใครมาช่วยเนาะ ในบ้านฟ้ามีใครปั่นหรือเปล่าไม่มี โอเคผมมั่นใจละอยู่เครื่องนู้นแหละ เดินไปเลย ระเบิดชัดเจนนะฮะตอนนี้เอามีคนปล่อยไปแล้วหนึ่งคนนะ ตอนนี้ก็ตายสองมันที่เรียบร้อยนะ นึกว่ามีคนมาช่วย <laughs> กลับเลยกลับเลย เอาเครื่องนี้ก่อนแล้วกันมีคนมามีคนอยู่แน่ๆนี่ไง คือคนอยู่ไหนครับ ตามรอยเท้าไปก่อนเลย พังเครื่องไม่พังนะฮะตามรอยเท้าไปก่อน แต่หูฟ้าเล่นเป็นจริงนะ โอ้ยเลยครับเนี่ยมายืนรออย่างนี้มีอะไรครับมีอะไรครับ มีอะไรครับมีอะไรครับหนึ่งครั้งครับผมโอเคล้มแล้วนะ ผมเอ่อจะไม่แขวนเอาก่อนเนาะ จนกว่าผมจะเจอหลุมหรือเจออีกคนนึง เพราะว่าผมอยากเก็บสีเนาะตาเนี้ย โอเคเรามาพังเครื่องก่อนเลย เอาจริง <laughs> แสบตาเหลือเกินไอ้สีบนพื้นเนี่ย หยิบแถบขึ้นมานะฮะ เรา หาที่วางก่อน เกมนี้ก็ ในในโมบายนะในในโทรศัพท์เนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อ กลัวเรื่องการหาคนไม่เจอนะว่าดูดูดูบนหน้าจอดิ มันบอกด้วยนะเสียงมาจากตรงไหนเนี่ยมันบอกนะดีมากเลยนะ คือ ไม่มีปัญหาการหาคนเลย คนที่เจ็บอะนะ เพราะว่าเผื่อฟังเราไม่ดีด้วย เมกไอไม่ใช่เมกดิอีกคนอะหัวฟ้าไม่รู้ตัวอะไรจำชื่อไม่ได้มันไม่มาปั่นทีอะ อ่ะไม่มาช่วยเพื่อนด้วย อืมงั้นผมเฝ้าตรงนี้แล้วกัน แถวนี้แหละ ต้องมีแหละต้องมี เดินเลย เราไว้มันก็เนาะ <laughs> ไม่คานไปไหนเลยอยู่แต่ตรงเนี้ย แต่ก็ดีอะผมได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินหา ได้รู้ว่าตรงนี้คือตรงกลางนะ โอเคเรา เราเดินไปเลย ไอ้คนอยู่ไหนเนี่ยโอเคเขาคานเริ่มคานแล้วนะโอเคตอนนี้อ้าวเครื่องนู้นเสร็จแล้ว โอเคตอนนี้เอ่อหลุมเกิดแล้วนะ ก็ก็เดิน ถ้าเดินมาเครื่องเสร็จก่อน ไม่มีร่องรอยนะคนนี้ เหมือนเขารู้ว่าถ้าวิ่งมันจะมีรอยเท้าก็เขาเล่นเป็นแหละเอออ้าวเจอหลุมแล้ว สวยครับอย่างนี้สวยเราไปปะไปแขวนเขาได้เลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราแขวนเขาเสร็จอะเราจะมาเฝ้าหลุมกันแล้วก็รอปิดหลุม เดี๋ยวหลบสักนิดนึงเดี๋ยวมันติดกับดักตัวเอง โอเคเราเอาเขาไปแขวนเลย แขวนใกล้ๆหลุมเลยนะเพราะว่าเรา <laughs> เดี๋ยวเผื่อจำหลุมไม่ได้นะ แขวนไปหนึ่งคน อ่า ยังไม่ตายคนนี้ อย่างนี้ก็สวยครับ เรามายืนตรงนี้นะมุมที่เห็นทั้งสองฝั่งเห็นทั้งคนที่โดนแขวนแล้วก็เห็นทั้งหลุมนะ เราจะมารอปิดหลุมกัน เพื่อน เพื่อน มาช่วยเพื่อนสิ ไอหัวฟ้ามาช่วยเพื่อนดิ เขาชื่ออะไรเนี่ย มือสัตว์ศูนย์นะฮะ เขาช่วยไหมฮะมีใครมาช่วยไหม อ้าวปล่อยอย่างนี้ก็สวยสิ เราปิดหลุมกันเลย เปิดสิเพื่อนเปิด เปิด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  เปิดเร็ว อ่าเปิดปิดเลย โอเคนะตอนนี้ภารกิจต่อไปของเราคือเดินเดินเฝ้าระหว่างประตูสองสองอันนี้นะ ผมว่าไม่น่าทันอะ มัน เออนั่นแหละแต่ ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าเนาะประตูในในโทรศัพท์มันอยู่อยู่ไกลกว่าในคอมเยอะเลย ในคอมมันมันดูแบบเดินแป๊บเดียวก็ถึงอะ อันนี้คือแบบเออแล้วอีกอย่างนึงคือแบบเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นนะ คือผมไม่รู้จะหาภาพจากไหนมาเหมือนกันแต่ว่า มันมีภาพน่าจะมีภาพเปรียบเทียบได้นะว่าคือเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ทางระหว่างทางเดินอ่ะมันจะมีอะไรมาบังๆไว้อะเออ ไม่รู้เป็นที่แมปหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวหนึ่งหนึ่งขีดแล้วเนาะอ้าวอ้าวอ้าวเพื่อนเพื่อนทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ไม่เนียนนะฮะอ้าวยัดไม้ครับยัดไม้เราเราไม่พังไม้นะเราเราไปต่อเลยเราไปต่อเลย อื้อหือ วิ่งวนอย่างนี้ อ่ะอ่ะอ่ะชิบหาย <laughs> คุยตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะสัตว์ ไปไหนแล้ววะ อ่ะ เนี่ยเนี่ยผมเกลียดอย่างเงี้ยตรงนี้แหละรอยเท้ามันเห็นไหมคือข้างล่างมันแดงไปอ่ะเออในคอมมันไม่แดงขนาดนี้ ชิบหายละเพื่อนๆเอาไงดีฮะ เราเราไปเฝ้าประตูเลยแล้วกัน ตอนนี้หนึ่งขีดอยู่เนาะ ก็เดินไปเลยอ้าวตรงนี้มีรอยเท้าเนาะ คือรอยเท้าตอนนี้เราดูได้แค่บนบนสิ่งปลูกสร้างอะบนพื้นเราดูไม่ได้แล้วอะเออมันมันแสบตาซะเหลือเกิน ก็ผมว่า ผมว่าจะปล่อยให้เขาโดนโดนแทงตายดีกว่าผมจะไม่ตี เดี๋ยว เราเราทำเป็นเราทำเป็นเดินเดินไปเช็คฝั่งนู้นเนาะเดินเดินทำเป็นเช็คฝั่งนู้นอ่าเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมาอ่านี่ไง เหยื่อของเรานะฮะ ทำไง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 ครับทำไงครับ โอเคเราจะตีครั้งหนึ่งนะแล้วเราจะไม่แขวนเธอนะ ได้หาดไปหนึ่งทีนะฮะโอ้โหทำไมครับทำไม เอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่ยังไงนายก็ไม่รอดอยู่แล้ว เราพังไม้ก่อน ลากของพี่น้อง ดูใกล้ๆอ่ามันบิดตัวแทงหัวนะฮะ โอเคนะจบอย่างสวยงามนะฮะเก็บสี่ e-sport ครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะเอ่อก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับเอ่อมีอะไรอยากจะพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะฮะ อยากให้เล่นต่อหรือเปล่าหรือผมว่าก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอกแต่ก็เออนั่นแหละถามไปอย่างนั้นแหละเออ ถ้ามีอะไรอยากจะบอกก็คอมเมนต์ข้างใต้เลยนะฮะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะเอ่อสวัสดีครับ